ไปไหน เพื่อนทำไร สวัสดีวันจันทร์ของทุกๆคนนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็เพิ่งกินข้าวซักผ้าตากผ้าเสร็จนะครับ ก็พอดีนึกขึ้นได้ว่าจะครบรอบเสียภาษีรถยนต์อีกแล้วนะครับ มันจะหมดตอนเดือนเมษายนนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวเมษามันอาจจะวุ่นวายเนาะเพราะมันจะติดช่วงเทศกาลอะไรด้วยก็เดี๋ยวจะออกไปร้านตลอใกล้ๆนะครับ ไปฝากเขาเสียภาษีนะ ก็มีค่าบริการอะไรก็ให้เขาไปประมาณนั้นเสียเงินอีกแล้วนะชีวิต <laughs> มีแต่เรื่องเสียเงินนะ อยู่เฉยๆก็มีเรื่องเสียเงินได้นะ ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตอีกทีนะครับผมวันจันทร์ที่แสนเหนื่อยๆก็สู้ๆนะครับทุกคนอีกแค่4วันก็ได้หยุดแล้วเนาะ สู้ๆครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะออกเดินทางไปที่ร้านตลอใกล้ๆแล้วนะครับโอเคเดินทางกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ออกจากบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ร้านตลอนะครับไปเสียตังค์กันวู้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงร้านตลอแล้วนะครับเดี๋ยวดึงไอตัว ป้ายเก่าให้เขาก่อนนะเพื่อเอาไปต่อนะไม่รู้ว่าเขาจะต้องเก็บตัวจริงหรือเปล่าหรือเขาเก็บเป็นสำเนาได้นะครับ โอเคเดี๋ยว ขอแกะแป๊บนึงนะ แกะไม่ออก ปึ๊บออกละ โอเคเดี๋ยวขอตัวไป ต่อภาษีก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนก็ ต่อภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็โดนไปทั้งหมด 2,442 บาทนะครับมีแต่เรื่องเสียเงินจริงๆนะมีรถเนี่ยก็เท่ากับรถจริงๆก็แนะนำทุกๆคนนะครับ วางแผนการเงินดีๆเนาะเพราะว่า แต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีรายจ่ายแบบชุดใหญ่มาให้เราอยู่เสมอเนาะไม่ว่าจะเป็นประกันเอ่ยภาษีเอ่ยภาษีรถภาษีส่วนบุคคลอะไรประมาณนี้ครับก็วางแผนดีๆเนาะจะได้ไม่ต้องเป็นแบบผม ไม่มีจะแดกแล้วครับผมทุกวันนี้ <laughs> โอเคล้อเล่นนะ ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับเพราะว่า มันก็เป็น เหมือนยังไงอะเรื่องที่เราต้องจ่ายอะเนาะก็วางแผนดีๆครับเงินจะได้ไม่ต้องติดขัด ก็สรุป เขาไม่เอาไอตัว ป้ายภาษีนะครับเขาเอาเป็นเล่มรถนะ เป็นสำเนาของเล่มรถก็คือใช้สำเนาเล่มรถต่อได้เลยนะครับไม่ต้องแกะไอตัวป้ายภาษีไปนะผมก็แกะไปทำไมก็ไม่รู้นะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ไม่รู้จะไปไหนต่อนะไหนๆก็ออกมาแล้วก็ผมมันเริ่มยาวแล้วนะครับก็ เดี๋ยวไปหาร้านตัดผมดีกว่าแล้วก็ตัดผมสักหน่อยเผื่อจะได้แบบว่า ให้มันพลุงพลังน้อยลงหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็แบบ เข้าตาแล้วนะมันก็น่ารำคาญนะครับก็เดี๋ยว ถือโอกาส ไปหาร้านตัดผมตัดกันเลยดีกว่า โอเคเดินทางก่อนนะครับผมชีวิตมีแต่เสียตังค์ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงห้างเรียบร้อยนะเดี๋ยวขอตัวไปตัดผมก่อนนะครับก็ช่วยกันจำสภาพหน้านี้ไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนทรงผมแล้วก็จะจำไม่ได้แล้วนะเป็นประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปตัดผมก่อนครับ
กำลังจะตอบไลน์ของจังไร
โอเคครับทุกคนตัดผมเสร็จแล้วนะเป็นไงบ้าง นี่มาเจอใครเนี่ย
ว่าใครเนี่ย
เป็นไงเราดูดีไหม
บอกเขาส่งอะไร
ไม่รู้บอกว่าซอย ให้ข้างหน้ามันอยู่ที่หางคิ้วแล้วก็แสกกลางที่เหลือก็แล้วแต่พี่เลยบอกงี้
โอ้ยไม่เศษผมอ่ะ มันมีผมติดหน้า
พี่เขาซอยแบบใจเย็นมากเลยเป็นชั่วโมงกว่าจะเสร็จ
หรอ
นานมากเลยตัดตั้งแต่5 โมงอ่ะตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว
ไม่บอกเขาเอาทูบอก
เราแบบว่าอยากตัดผมซอยไง ขี้เกียจแบบว่าพอตัดเป็น two block แล้วข้างหน้ามันยาวอ่ะมันต้องเซ็ตมันต้องหวีเยอะไงเราเป็นคนไม่ค่อยแบบหวีผมอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ขี้เกียจ เลยเปลี่ยนทรงมั่งโอเคในเมื่อเวลาเหลือนะครับก็เดี๋ยวจะดูหนังนะดูดูน part 2รอบที่2นะครับ นี่ป้ายยาคนนี้นะ เดี๋ยวผมต้องกลับไปดู part 1นะเพราะผมยังไม่ดู part 1ถูกไหม
อืม ไปเหอะ
โอเคเดี๋ยวขอตัวเข้าโรงก่อนนะครับเดี๋ยวไปฉี่ก่อนใช่ต้องฉี่ก่อน ปวดฉี่ไหม
เพิ่งไปฉี่มา
อ๋อเดี๋ยวต้องฉี่ก่อนนะเข้าโรงเอาฤกษ์เอาชัยหวังว่าครั้งนี้จะไม่ปวดฉี่นะครับ โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ดูหนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุก
สนุกใช่ไหมล่ะเราบอกแล้วว่าเรื่องนี้สนุก เรา
ขนาดยังไม่ดูภาคแรกเลยนะ
ใช่ เราอ่ะมาดูรอบสองแล้ว
อืม
เนี่ยก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะแบบ ความรู้สึกยังแบบยังเก่งยังแบบ
อ๋อ
ยังอื้ออื้ออื้อแม่งมาแล้วมาอีกอะไรเงี้ยยังมีความรู้สึกตรงนี้อยู่เลยนะ
อืม
ตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม เนาะก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเย็นกันเลยนะ
อืม ในโรงหนาวมาก
ในโรงโคตรหนาวเลยทำไมเปิดแอร์หนาวขนาดนั้นก็ไม่รู้ เปิดให้คนหรือจะแช่ปลาก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคไปกินข้าวแล้วครับผม
ดี
อย่างนี้น่าจะเห็นนะ <laughs> ขี้เกียจหยิบขาตั้งกล้อง กินข้าวหน้าเป็ดนะ แอบซื้อใส่กล่องไว้ <laughs> เพราะว่ารู้ว่าหนังมันเลิกดึก เดี๋ยวไม่มีอะไรกินออกมา เพื่อความแบบว่า200 IQ อ่ะ
เราชอบทรงผมนี้ไหม
โอเค จริงๆไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นทรงไหนหรอกทรงผมอะ แต่ไม่อยากตัดรองทรง เพราะว่ามันสั้นเกินแบบว่าอยากไว้ผมยาวๆบ้างนะ แต่เดิมมันก็ยาวเกินไปไง
อืม
มันก็แบบว่าเข้าตาเข้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบเจ็บตาเวลาแบบไปข้างนอกอย่างเงี้ยโดนเหงื่อโดนอะไรมันก็เจ็บตา แต่เราว่าหนังเขาทำถึงดีอะ
อืม
แบบว่าฉากที่มันต้องลุ้นอะมันก็ได้ลุ้นอะ ขนาดเป็นคริสตศักราชที่หมื่นแล้วนะ อีก 8,000 ปีข้างหน้าเขายังไม่ใช้ปืนสู้นะยังใช้ดาบสู้กันอยู่เลย
อืม อืม
แปลก
อ๋อ
ใช่ปะเทคโนโลยีล้ำหน้าไปควรจะล้ำหน้าไปตั้งไกลนะ
ใช่
เป็นหมื่นปีอะ
อืม
ยังขี่หนอนอยู่เลย
เออ
<laughs> ถึงขั้นแบบเดินทางไปดาวนู้นดาวนี้ได้หมดแล้วนะ
อืม
แต่ยังขี่หนอนอยู่เลย แล้วก็ยังรบกันใช้มีดอยู่เลย ไม่ใช้ปืนเนาะ โอเคเราขอตัวไปกินจริงๆจังๆก่อนนะครับพูดเยอะเดี๋ยวติดคอ ตอนนี้กินหมดแล้วนะหมดแต่ให้เราพูด โอเคครับทุกคนก็วาร์ปกลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับได้เสื้อติดมือกลับมาบ้าน3ตัวนะครับเป็นของยี่ห้อยืดเปล่า ใช่ไหมยืดเปล่านะครับก็3สีนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบสีออก สีฟ้าฟ้าตุ่นๆหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้เหมือน สีม่วงสีเผือกอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีอันนี้สีครีมหรือสีกาแฟ สีชาหรือว่าสีน้ำตาลสีเขียวสีอะไร ทุกคนเห็นเป็นสีอะไรครับ โอเคเดี๋ยวลองให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้เป็นสีอะไรดีอ่ะสีชานมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ความยาวก็กำลังดีนะนี่ผมใส่ไซส์ 2XL เลยเนี่ยนี่ตัวกูใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยโอ <laughs> เคสีต่อไป อันแน่เป็นไงสีฟ้าดูสวยขึ้นไหมสีนี้ก็จะแบบว่าสดใสขึ้นหน่อยนะเพราะว่าโดยปกติผมเองไม่ได้ซื้อเสื้อสีฟ้าใส่เลยนะก็น่าจะได้แบบว่าสไตล์เสื้อใหม่ๆดูบ้างนะว่าแบบเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคเปลี่ยนสีปึ๊บ เป็นไงสีม่วงผมชอบสีนี้นะสีนี้มันดูแบบว่าไม่เข้มไปไม่อ่อนไปนะมันก็แบบว่าน่าจะใส่ไปได้หลายๆที่ใส่เข้าได้กับหลายๆกางเกงนะครับแต่จริงๆผมเองก็ไม่ได้ mix and match อะไรขนาดนั้นหรอกก็หยิบใส่เอานะครับก็อันนี้คุณเหวินเขาก็ซื้อให้นะครับเพราะว่าอาจจะด้วยความสงสารนะที่เห็นผมแบบใส่แต่เสื้อผ้าเดิมๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีตังค์ซื้ออะไรเงี้ยครับเขาก็เลยสงสารซื้อให้นะ ก็ต้องขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับที่เป็นสปอนเซอร์เสื้อยืดให้นะครับโอเคเดี๋ยวติดไมค์ดีๆก่อนแล้วกันก็โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ผมเนี่ยเสียเงินเยอะมากๆอีกวันหนึ่งนะโดนค่าต่อภาษีแล้วก็พ่วงพรบไปด้วยใช่ไหมแล้วก็ดูหนังแล้วก็ตัดผมด้วยนะครับตัดผมนี่ก็ตัดล่าสุดนี้น่าจะ6เดือนที่แล้ว 5-6 เดือนที่แล้วประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ตัดผมบ่อยๆเนาะก็คิดว่าตัดซะบ้างก็ดีเพราะว่ามันค่อนข้างพลุงพลังนะครับแต่จริงๆก็อยากไว้ผมยาวแหละแต่ว่ามันไว้ไม่ไหวแล้วมันเข้าตาแล้วเวลาเราไปข้างนอกเนี่ยเวลาเหงื่อออกแล้วผมมันมาโดนตาบ่อยๆเนี่ยมันทำให้ตามันเจ็บนะครับก็เลยแบบว่าได้เวลาตัดสักทีเนาะก็เลยตัดซะเลยจะได้จบๆอะไรเงี้ยครับก็น่าจะอีก 3-4 เดือนค่อยตัดอีกทีนะครับช่วงนี้ก็จะเห็นผมแบบว่าทรงผมก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะแต่มันก็จะเป็นแบบเนี้ยแค่วันนี้วันเดียวแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะแบบว่าเละเทะละพอเราสระผมอีกทีเพราะว่าผมอ่ะโดยส่วนตัวเป็นคนแบบผมหยักนะครับไม่ได้เป็นคนผมตรงเนาะมันก็จะแบบชี้โดชี้เดไปเรื่อยแล้วเราก็เป็นคนไม่ได้เซ็ตผมอะไรเงี้ยอันนี้พี่ที่ร้านเขาก็ไดให้นะครับมันก็เลยแบบทั้งไดทั้งหวีอะไรของเขาสักอย่างเขามีวิธีทำของเขานะครับให้มันแบบ เรียบร้อยอะไรประมาณนี้ เดือนนี้เดือนมีนาคมนะครับผมเนี่ยรายจ่ายเยอะมากเลยนะเดือนนี้ก็เมื่อตอนต้นเดือนก็โดนเรื่องประกันรถไปนะครับมีประกันรถแล้วก็มาวันนี้ก็จะเป็นต่อภาษีรถซื้อต่อพรบด้วยอะไรเงี้ยครับก็ หนักอยู่นะเพื่อนๆก็วางแผนการเงินดีๆนะครับจะได้ไม่ต้องจุกแบบผมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะไปไหนหรือว่าจะทำอะไรก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันติดตามหน่อยนะครับก็สำหรับใครก็ตามที่กำลังสู้กับชีวิตอยู่นะครับก็สู้ๆนะครับสู้ต่อไปนะส่วนผมขี้เกียจสู้ละเหนื่อยละ <laughs> ไปนอนดีกว่า โอเคครับผมบ๊ายบายฝันดีครับผม